สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้คุยในหัวเรื่องเกี่ยวกับรถ EV นะครับ ซื้อมารีวิว <laughs> นะครับ คนที่ตามผมอยู่ มี2กลุ่มใช่ไหมครับ เป็นนักเรียนครูผู้ปกครองนะครับ ที่ ติดตามทางด้าน การเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆนักค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ นักค้าสลากมือฉมัง <laughs> เสร็จแล้วก็ตอนนี้กำลังจะเข้าสู่เนื้อหาใหม่ครับ เกี่ยวกับ EV นะครับ เกี่ยวกับ รถไฟฟ้านะครับ เป็นรถยนต์นะครับ รถยนต์ไฟฟ้า หลังจากที่ผมให้ความสนใจเกี่ยวกับไอ้ รถไฟฟ้ามานานนะครับ ตั้งแต่ใช้สกูตเตอร์นะครับ สกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ ถ้าเกิดคนที่ติดตามเรื่องสกูตเตอร์ไฟฟ้าของผมก็คงเห็นแล้วผมใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้ามา2ตัวแล้วนะครับ แล้วก็จักรยานไฟฟ้านี่ผมมีอยู่3ตัว 3ตัวนะครับ 3 4ตัว 4ตัวนะครับ <laughs> ซื้อไปหมดเลยครับ ซื้อไปจะได้ฝึก จะได้ลองใช้นะครับ แล้วก็ หลังจากที่ได้ ซื้อเสริมขับไฟฟ้ามาชุดหนึ่งแล้วมา ช่วงแรกๆนะครับ ปรากฏว่าใช้อยู่ได้ประมาณปีหนึ่งเขาก็ ชำรุดนะครับ เขาก็เสียนะครับ เสียทางด้าน เรื่องสายไฟนะครับ เพราะว่าเขาไว้ตึงมากก็เลยมีปัญหานะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังเกริ่นเรื่องเดิมนะครับ แล้วเสร็จแล้ว มาตอนนี้ก็สนใจเรื่องรถยนต์ไฟฟ้า แต่ก่อนก็ไม่กล้าคิดนะครับ เพราะว่ามันแพงมาก <laughs> นะครับ แต่หลังจากที่ พอมีเงินลดจากใครจากรัฐบาลจากอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้ถูกลงนะ แต่ก่อนนั้น MG ZS EV จำได้ไหมครับ ล้านกว่านะครับ ไปอุตส่าห์ไปดูนะ ผมไปดูนะ MG ZS EV นะครับ ได้ไปดูแต่ไม่กล้าขับนะครับ ได้นั่งไปกับเซลล์ <coughs> นั่งไปกับเซลล์นะครับ ก็ได้ทดลองนั่งดูนะครับ เซลล์ก็ยังให้ ชวนให้ลองขับดูบอกว่าผมไม่กล้าหรอก <laughs> มันแพง เดี๋ยวไปทำอะไรเขาเสียเขา จะลำบากอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยไม่ หลังจากนั้นมาก็เลยเงียบเงียบไปนะครับ ก็รอมาหลังจากนั้นมาก็พอช่วงนี้นะครับเพิ่งมีการสนับสนุนจากรัฐบาลใช่ไหมครับ ผมก็เริ่มมาสนใจอีกนะครับ เอาไปดูตอนนั้นก็มีล้านเกือบเกือบล้านจาก MG4 จำได้ไหมครับ MG4 ผมก็ไปดูนะครับ ได้ไปลองขับต้องขอบคุณทาง MG สระบุรีด้วยนะครับ ไปทดลองขับแล้วก็ รู้ว่ามันแต่ยังรู้ว่าแพงอยู่นะครับยังรู้ว่าแพงอยู่แล้วเสร็จแล้วก็อุปกรณ์ช่วยขับมันไม่เตะตาผมนะครับ อุปกรณ์ พวกโปรแกรมช่วยขับเนี่ยมัน ถ้าเกิดว่าผมจะซื้อเนี่ยผมไม่มีเงินมากไงถ้าเกิดจะซื้อต้องซื้อตัวสูงเพื่อจะได้ ช่วยขับดีๆนะครับ ก็เลย ไม่เอานะครับเลยไม่เอา นะครับ ก็เลยนั่งเฉยๆตัดสินใจรออยู่แล้วหนึ่งแพงสองถ้าเราซื้อตัวต่ำเนี่ย มันได้ option ไม่ครบ option แปลว่าเกี่ยวกับการช่วยขับนะครับ ไม่ครบเพราะเขาตัดพวกนี้ออกไปหมดเลยนะครับ ก็เลยเงียบมานะครับ หลังจากนั้นมาปรากฏว่า BYD นะครับ BYD ก็มีรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ รุ่น Dolphin นะครับ BYD Dolphin ออกมา 2 รุ่นนะครับ ออกมา 2 รุ่น มีรุ่น Standard Range กับรุ่น Extended Range นะครับ Extended ก็ได้ 400 กว่ากิโลใช่ไหมครับ 490 โลนะครับ ส่วน Standard ก็ 410นะมองดูมันห่างกันแค่ 80 โลนะครับ ในขณะที่ทุกอย่างต่างกันนะล้านเอ้ยไม่ใช่ล้านนะ160,000ใช่ไหมครับ160,000ก็เลยคิดไปคิดมา ลองไปดูไปขอดูเขานะครับ พวกเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ กับราคาที่เขาตัดหายไป160,000เนี่ยนะครับ มันทำให้เราคิดว่าเออเราใช้อยู่คนเดียวนะครับ ใช้อยู่คนเดียว อย่างเช่น ปรับเบาะไฟฟ้าเนี่ยมันก็ปรับครั้งเดียว ผมเลยคิดอย่างนั้นนะครับ ปรับเบาะครั้งเดียวแล้วเสร็จแล้วก็ไปลองนั่งลองขับดู ที่ เหล็ก torsion beam ข้างหลังนะฮะที่กันโคลงข้างหลัง นะครับไม่ใช่ปีกนก แต่เป็น torsion beam นะครับ torsion beam ก็จะเป็นคานแข็งสองข้าง ดูแล้วถนนปัจจุบันของเมืองไทยมันก็โอเคแล้วนะ มันไม่มีหลุมมีบ่อที่จะต้องไปสู้อะไรกันมากมายนะครับผมก็เลยคิดอย่างนี้นะครับ ก็ลองขับดูว่าใช้ได้นะ <laughs> ใช้ได้นะก็เลยได้ ก็เลยคิดดูอยู่นะครับ หลังจากนั้นก็ พอ ราคาออกมานะครับ ราคาออกมาผมคิดว่าตอนนั้นคงประมาณ700,000 800,000แถวนี้ก็สนใจนะครับ พอราคาออกมา6999ก็เลยโอ้ ตัดสินใจเลยครับ ตัดสินใจเลยนะครับ ติดต่อเขาแล้วเสร็จแล้วก็ไปดูนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ ให้อะไรล่ะ มาจำนะฮะส่งมาจำไป 5,000 นะครับ หลังจากนั้น ภายในไม่กี่ ภายในเดือนไม่ถึงเดือนนะครับ วันที่ 17 นะครับผมก็ได้รถมานะครับให้ไปรับรถ ก็เหมือนกับที่ คลิปกันก่อนได้ให้ดูไว้ว่าซื้อมารีวิว <laughs> ที่ ให้ เซลล์แล้วก็ ช่างเทคนิคเขาอธิบายให้ดูว่ามัน ผ่านหน้าจอมีอะไรมั่งนะครับมีอะไรบ้างมีความสามารถอะไรบ้างนะครับทั้งสองรุ่นเนี่ยนะครับบนหน้าจอเหมือนกันหมดเลยนะครับแสดงว่าซอฟต์แวร์ที่ช่วยเรื่องความปลอดภัยพวกเรื่องอะไรต่างๆการเซตอะไรต่างๆเหมือนกันข้างในเหมือนกันหมดนะครับผมก็เลยคิดว่า มันก็ยังดีนะแต่ว่า รุ่น BYD Dolphin เนี่ยนะครับทั้งสองรุ่นที่เนี่ยจะไม่ได้ อะไรนะจะไม่ได้ wall charge ใช่ไหมครับจะไม่ได้ wall charge ด้วย wall charge ถ้าอยากได้ต้องซื้อเพิ่มอีก 25,000 นะครับผมมาดูว่า เขามีemergency charger มาให้ก็คือ ที่ชาร์จฉุกเฉินนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็ถ้าเราชาร์จมันเนี่ยมันก็จะนานใช่ไหมครับนานแต่ว่าเราคงไม่ได้จอดทิ้งไว้บ้านตลอดใช่ไหมครับถ้าเกิดเราไปไหนมาไหนแล้วก็ ชาร์จตามสถานีชาร์จอยู่แล้วนะครับส่วนที่บ้านเราก็คงไม่ได้ ช่วงนี้เราก็ไม่ได้ขับทุกวันนะฮะไม่ได้ไปเช้าเย็นกลับไปเช้าเย็นกลับอะไรอย่างนี้โอเค ต้องมีที่ชาร์จที่บ้านแน่นะครับถ้าเกิดว่าเป็นแค่ที่ชาร์จฉุกเฉินก็โอเคแล้วนะครับ นานๆอาทิตย์2อาทิตย์ ชาร์จทีนึงอะไรเงี้ยอะไรคือหรือไปหาอะไรกิน แวะ ห้างสรรพสินค้าก็ชาร์จนะครับหรือว่าแวะ ตามปั๊มแล้วก็ชาร์จมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างพร้อมอยู่แล้วนะครับก็เลยคิดว่า มันไม่จำเป็นกับเราจริงๆนะครับไอ้เครื่องชาร์จที่จะมาติดที่บ้านเพราะว่ามันต้อง แม้ว่าจะเป็นฟรีนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมาจัดการเรื่องไฟเรื่องการขอไฟเรื่อง การเสียเงินระยะยาวอีกนะครับก็เลยคิดว่า ยังไม่จำเป็นนะครับแม้ว่าตอนท้ายรถคันนี้จะให้ลูกไปใช้ที่คอนโดคอนโดเขาก็มี ที่ชาร์จนะครับคอนโดเขามีที่ชาร์จติดอยู่ที่คอนโดเลย นะครับ ซึ่งที่นั่นเขาก็ใช้รถ ประเภทนี้กันเยอะอยู่นะครับก็เลยคิดว่าไม่จำเป็นนะครับใช้ emergency charger ก็คงโอเคแล้วนะครับก็คือ เราคิดอย่างนี้นะครับนี่คือสิ่งที่ได้มานะครับ วันนี้ก็เลยมาสรุปเรื่องการซื้อนะครับแล้วก็สิ่งที่ได้มาให้นะครับสิ่งที่ได้นะครับรถ BYD Dolphin นะครับ รุ่น Standard Range นะครับ ตอนแรกก็คิดว่าตัวเล็กๆนะครับ หลายคนที่เขียนรีวิวใน YouTube นะครับ บอกว่าตัวเล็ก พอเข้าไปดูแล้วมันไม่เล็กนะครับ มันไม่เล็ก ใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ใหญ่พอสมควรเลยทีเดียว นะครับ ไม่เล็กนะครับ นั่งสบายนะครับ นั่งสบาย นั่งหลังนี่โอเคเลยนะครับ นั่งหลังนี่โอเคเลย ผมมองดูว่าน่าจะใหญ่กว่าแจ๊สหน่อยหนึ่ง มิติใหญ่กว่าแจ๊สหน่อยหนึ่งนะครับ นั่งอย่างสบายขับ แม้ว่าจะเป็นรุ่น Standard Range นะครับ หลังจากที่ได้เริ่มขับแล้วเนี่ยก็มีความรู้สึก มันก็แรงนะครับ แล้วก็ เรียกออกมา เรียกพลังออกมาได้เร็วนะครับ วิ่งพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ วิ่งได้อย่างที่เราต้องการนะครับ หลังจากที่ใช้มาอยู่ 2-3 วันนี่นะครับ ก็เลย เอามาสรุปอันนี้ให้ฟังก่อน ให้ดูก่อนว่าเราได้อะไรมาบ้าง สรุปว่าได้รถ1คัน <laughs> ซึ่งตอนแรกคิดว่ารถเล็ก แต่ไม่เล็กนะครับ มีความรู้สึกได้เลยว่าไม่เล็กนะครับ ลอง ถูกใจเหมือนกันนะครับ ถูกใจในด้านความเร็วและสมรรถนะเขานะครับ ความสามารถของเขานะครับ การช่วยขับนะฮะ การช่วยขับนี่ ช่วยเยอะเลยนะครับ ช่วยเยอะเลย ช่วยประคองเข้าเลนพวกอะไรแบบนี้นะครับ ก็ รู้อยู่แล้วว่าจะซื้อพวกนี้มาเพื่อช่วยเรานะครับ วันแรกก็เลยคิดว่า ไปลองขับลองดูปรากฏว่ามีมอไซค์แซงซ้าย ซึ่งเราก็ไม่ได้มองใช่ไหม เราก็จะเข้าซ้ายนิดนึง ปรากฏว่า รถมันดึงออกเข้าเลนให้นะครับ เพราะฉะนั้นมอไซค์แซงหลังซ้าย <laughs> ก็ไม่มีปัญหา เราก็จะไม่ไปเบียดกับมันนะครับ นี่ยกตัวอย่างเรื่องความสามารถทางด้านมุมที่เรามองไม่เห็นนะครับ ได้รถ1คันนะครับ ในขนาดที่ไม่เล็ก ผมประกันได้ว่าไม่เล็กนะครับ ไม่เล็กนะครับ ความสามารถที่โอเคนะ ถูกใจนะครับ ความสามารถที่ถูกใจนะครับ และเสร็จแล้วก็ ไม่ได้แข็งกระด้าง torsion beam ที่เป็นในคานแข็งข้างหลังนะ ระบบช่วงล่างข้างหลังนะครับ ไม่ได้แข็งอะไรนะครับ นุ่มนวลนั่งสบายเลยทีเดียวนะครับ ก็มาเล่าให้ฟังสำหรับเพื่อนๆบางคนที่กำลังคิดที่จะหา ดูหาซื้ออยู่นะครับ นอกจากรถคันที่ไม่เล็ก1คันแล้วนะครับ ยังได้ที่ชาร์จฉุกเฉินนะครับ อีก1อันนะครับ เดี๋ยว ใส่ไว้ให้ดูนะครับ ที่ชาร์จฉุกเฉิน1อัน แล้วก็ V2L ก็คือ ไอ้ที่ดึงไฟออกจากรถนะครับ แล้วเอามาใช้เปิดคอม เปิดหมูกระทะที่เขาชอบบอกว่าหมูกระทะ ขับรถอย่างนี้ ไปชาร์จเอาดึงไฟออกกินหมูกระทะ <laughs> พอดีผมไม่ชอบกินหมูกระทะนะฮะอาจจะชาร์จมือถืออาจจะใช้กับคอมตอนไปอยู่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ยหรือไปจอดทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับก็คิดอย่างนั้นนะครับก็ได้ V2L มาตัวหนึ่งนะครับ ที่ชาร์จ Emergency Charger 1 ตัวนะครับนี่เป็นฮาร์ดแวร์ที่ได้มานะครับ นอกจากนั้นก็จะเป็น ประกันภัยชั้น1นะครับประกันภัยชั้น1ก็ให้เรียกผมเลือกทิพยประกันภัยนะครับเพิ่งเคยใช้บริการเขาอยู่ทิพยประกันภัยได้ประกันภัยชั้น1มาฟรีนะครับ1ปี แล้วเสร็จแล้วก็ได้ใบเสร็จใช่ไหมฮะ <laughs> ได้ใบเสร็จสิครับนะครับเสียเงินไป 6999นะครับแล้วก็สิ่งที่ทำเพิ่มเติมมาคือติดฟิล์มครับติดฟิล์มข้างหน้าจะใสกว่าข้างๆรอบคันนะครับผมข้างหน้าจะใสกว่า1ระดับนะครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับเพราะเท่า หน่วยเป็นอะไรแต่หน้าใสกว่ารอบคัน1ระดับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ อีก 10,700 บาทนะครับเป็นฟิล์มเซรามิกนะเป็นฟิล์มเซรามิก เขาบอกงั้นนะครับของ 3M นะครับของ 3M ก็ ดูต่อไปนะครับดูต่อไปก็คงดีนะ นามสกุล 3M เนี่ยก็โอเคนะครับก็ คงคิดว่าโอเคนะครับ ก็คงได้รับ อะไรล่ะสิ่งดีๆนะครับได้รับสิ่งดีคงไม่ร้อนนะครับคงไม่ร้อนเดาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ เป็นรุ่นStandard Range ก็จะไม่มีไอ้ ที่มองออกไปข้างนอกนะครับที่ไอ้ซันรูฟเป็นกระจกใช่ไหมครับเป็นกระจกกระจกก็กลัวร้อนดีแล้วฮะ <laughs> ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวได้กระจกมาอีกข้างบนร้อนหัวต้องไปทำให้ทึบอีกอะไรเงี้ยจะเสียเงินเสียทอง นะครับก็เลยคิดอย่างนี้มองดูว่า อันนี้มันเหมาะกับเรามันเหมาะกับครอบครัวเราที่ จะใช้ต่อไปนะครับก็เลยคิดว่ามาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงซื้อคันนี้นะครับและเสร็จแล้วต่อจากนี้ไปในมุมต่างๆนะครับจะเอามาค่อยๆทำเป็น EP ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ จะดูว่าจะทำให้ดูว่าการใช้งานในแต่ละมุมแต่ละด้านแต่จะอะไรเป็นยังไงนะครับเอาไว้ให้เพื่อนๆตัดสินใจที่มาหลงเข้ามาดู ที่สนใจ BYD Dolphin รุ่น Standard Range ในมุมที่ผมรีวิวให้ดูก็แล้วกันนะครับ เป็นการซื้อมาเพื่อรีวิวนะครับไม่ได้ยืมเข้ามารีวิวไม่ได้ขับ ไม่ได้ขับนิดหน่อยแล้วก็รีวิวนะครับประกันว่าเป็นการ รีวิวจากการใช้จริงนะครับจากการเป็นเจ้าของจากการซื้อมาเพื่อรีวิวแท้ๆนะครับ ไม่ ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรมาถ้าเกิดบอกว่าไม่ดีนะครับถ้าเกิดว่าดีจะบอกว่าดีถ้าไม่ดีก็จะบอกว่ามันไม่ดีอะไรตรงไหนนะครับตอนนี้ ที่ยังไม่ดียังไม่เจอนะครับ ต่อจากนี้ไปก็คงจะเป็นความรู้ต่างๆที่ จะทำรีวิวให้นะครับประสบการณ์ต่างๆที่ผ่านเข้ามาและจะทำรีวิวบอกให้รู้ในมุมต่างๆนะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่สนใจ BYD Dolphin นะครับ BYD Dolphin รุ่น Standard Range นะครับ โอเคนะครับวันนี้เกริ่นให้ว่า ซื้อ BYD Dolphin Standard Range มารีวิวได้อะไรบ้าง <laughs> ได้อะไรบ้างนะครับ และเริ่มต้นไปแล้วถึงไหนนะครับโอเคนะครับเอาไว้ EP ต่อมานะครับ คราวหน้าก็คงมาเล่าให้ฟังว่า มุมต่างๆนั้นเป็นอย่างไรนะครับใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อย่าลืมติดตาม ชมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจที่เข้ามานะครับเกี่ยวกับรถEV นะครับรถ EV ของ BYD Standard Range นะครับจากการใช้จริงนะครับก็จะมาเล่าให้ฟัง เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ please ครับ อันนั้น V2L ใช่ไหม
ตัวนี้ค่ะเป็นสาย V2L ก็คือนำไฟออกจากตัวรถ
ครับ
ตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของไฟได้ประมาณ 2,200 กิโลวัตต์นะคะ ถ้าสมมติเวลาคุณอาไปปิ้งย่างหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
<laughs> หรือว่าไปชาร์จแบตออกจากตัวรถ ตัวนี้คุณอาก็คำนวณเอา 2,200อะค่ะ ลบในเรื่องของหม้อสุกี้หม้อหมูกระทะค่ะ สมมุติว่าตัวนั้นมันกำลังไฟอยู่ที่ 800 คุณอาก็ตัวนั้นหักลบไปเลย นะคะ
ให้คุณอาแกะไหมลอง รับก่อนไหม
ส่วนตัวนี้คือสายในเรื่องของพอร์ตเคเบิลชาร์จนะคะ เดี๋ยวอุ้มรบกวนให้คุณอาแกะให้ อุ้มจะทำชาร์จให้ค่ะ แกะ
แล้วหนูแกะให้ก็ได้
หนูแกะให้ เอาใบปากกาเขียนให้ตัว
อันนี้ที่เป็นชาร์จที่ เขาเรียกชาร์จฉุกเฉินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขนาดฉุกเฉินยังเบ้อเร่อเลย
เดี๋ยวหนูจะ ขอโทษนะคะ ไม่ ฮัลโหล ก็อยู่บ้านนะคะโดยปกตินะคะ อันนี้หนูแกะลองให้เลยนะคะ
ครับ ไฟบ้านเขาเสียบได้ไหม
ไฟบ้านเราเสียบได้ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดว่าไฟบ้านคุณอามีสายกาวสมมุติว่าในช่วง ปลั๊กเนี่ยถ้ามันมีสายกาวคือสายดิน
อืม
บางบ้านที่จะเสียบไม่ได้อะค่ะ ที่มันขึ้นเป็นตัวสีส้มเพราะว่าที่ตรงปลั๊กตรงนั้นนะเขาไม่ได้เดินสายกาวไว้
อ๋อถ้าเกิดใส่สายกาวก็น่าจะได้
ใช่ค่ะ เอาสายกาวได้
คิดว่าเล็กแลใหญ่ ใหญ่นั่นน่ะ
คะ ได้ไหมคะ
<laughs> ใหญ่อันนี้ก็นะอันเดียวกันนะ
ไม่ค่ะคนละรุ่นค่ะอันนั้นเป็น E6 ค่ะอันนั้นจะบอดี้ใหญ่สุดค่ะ
คนละรุ่นนะ อ๋อ E6 คืออะไร เป็นรุ่นเป็นชื่อรุ่นเหรอ
เป็นชื่อรุ่นค่ะ
เดี๋ยวคุณอาก็ต่อกันนะอีกคันนึงให้ไป
จะมาใหม่ไง จะมาใหม่ใช่ไหม
ไม่จริงๆอ่ะตอน E6 เขาไว้ใช้ในเชิงพาณิชย์ค่ะ
อ๋อ
ที่เห็นก็คือสนามบินค่ะ
อ๋อที่เขาไว้เป็นแท็กซี่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะจะขึ้นอย่างนี้ก่อนนะคะ
อือฮึ
เสียบใส่เต้าก่อนมันจะขึ้นเป็นสีแดง จากตัวรถ นะคะ ก็เสียบ